ครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็ซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ วันนี้มีเข้ามาสองใบนะครับเป็นยี่ห้อฟูจิมารุนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับก็ เหมือนไปซื้อมือสองมานะครับ ได้มือสองมาก็กะให้ร้านตลาดไทแก๊สช่วยซ่อมให้เพื่อมาใช้ได้นะครับตัวนี้ตัวหนึ่งและตัวนี้ที่ใช้ปกติก็ระบบไฟไม่ดีก็จะให้เช็คระบบไฟต่างๆนะครับเพื่อจะได้ใช้ได้นะครับตอนนี้เราจะ ทางร้านจะไม่ลองไฟนะครับเพื่อว่า เพื่อกันอันตรายนะครับเราดูเผินๆแล้วก็ต้องซ่อมระบบเปลี่ยนลูกยางทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าน่าจะใช้ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยว เวลาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะลองไฟให้คุณลูกค้าดูนะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับ หม้อหุงข้าวมีปัญหาอย่างเช่น spark ไม่ติดนะครับไฟล่อไม่มีไฟออกมาเป็นเปลวสี สีสีส้มนะครับทำให้ภาชนะดำหรือไฟรั่วบริเวณนี้นะครับก็ทุกอาการก็โทรเข้ามาซ่อมได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วกันนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวใบที่สองจากจำนวนสองใบนะครับซึ่งใบนี้อาการก็จะหนักมากเพราะว่าใช้อะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะครับตอนนี้ เปิดมาไฟล่อใช้ได้นะครับไฟล่อติดนะครับ แล้วก็หุงได้ ไฟออกมาสวยงามนะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับ ที่รั่ว ที่รั่วนะครับก็ไม่มีรั่วนะครับไม่มีรั่วแต่อย่าทำตามนะครับที่ผมทำแบบนี้อย่าทำตามนะครับพอ ตัดปุ๊บนะครับไฟล่อก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ครับไฟออกมาแรงใช้ได้สีฟ้าสวยเลยนะครับไม่มีไม่มีเปลวสีส้มเลยนะครับนี่ครับ ไม่มีเปลวสีส้มเลยแล้วก็ตัดได้ นะครับก็สำเร็จแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวใบนี้นะครับสำหรับลูกค้าคุณลูกค้าที่ชมคลิปนะครับหม้อหุงข้าวมีปัญหา spark ไม่ติดไฟล่อไม่มีอะไรบริเวณนี้นะครับไฟรั่วหมดนะครับหรือกดไม่ลงนะครับหรือพอเราจุดแล้วเปลวเป็นสีส้มทำให้ภาชนะดำหรือเปลวอ่อนเลยครับไม่มีแรงเลยนะครับอาการต่างๆนะครับเอามาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยครับเบอร์ติดต่อด้านล่างเลยนะครับตอนนี้เราอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับโทรสอบถามเส้นทางเข้ามาก่อนก็ได้ครับหรือต่างจังหวัดก็ให้ส่งทางขนส่งเอกชนมาได้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ